เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ ผมเนครอส คลิปนี้มาไวหน่อยนะครับ เพราะว่างานจ้างเข้าแล้ว <laughs> สำหรับคนไหนนะครับที่ใช้มือถือ Android หรือว่าเล่นบนโปรแกรมจำลองนะครับ พวก BlueStacks Nox Player หรือว่า MuMu Player นะครับผม แนะนำว่าสามารถโหลดเกมนี้ได้ผ่าน X เจ็ด นะครับ สปอนเซอร์ผมเองนะครับผมตอนนี้ก็กลับมาเป็นสปอนเซอร์อีกแล้ว เพราะฉะนั้นก็ต้องขยันหน่อยนะครับ ขยันทำคลิปนั่นเองนะครับ วิธีดาวน์โหลดเกมก็กดไปที่ลิงก์ของผมได้เลยนะครับ ใน description หรือว่าคำอธิบายนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิวลูฟี่โอนิงาชิมะนะครับคลิปนี้ไม่ได้ลงลึกอะไรมากก็แค่จะรีวิวให้ทุกคนทราบเกี่ยวกับ skill ทุก skill ของตัวละครตัวนี้ผมอยากให้มันครบทุก skill นะ ผมจะพยายามแล้วกัน <laughs> บางทีผมอาจจะมีพลาดบ้างนะครับ ยังไงขออภัยด้วยพลาด skill ไหนก็แนะนำกันได้นะครับ แล้วก็คลิปถัดไปนะครับ ไอ้เจ้าแมวเป้านะครับ โอ้โหเท่มาก ชอบเนชอบเลยนะครับ เดี๋ยวทำคลิปรีวิวให้แน่นอนเนาะ ตัวเข้าพรุ่งนี้วันนี้ผมอัดคลิปเนี่ยห้าทุ่มของวันวันพุธนะครับผมคลิปนี้น่าจะ on air ประมาณวันพฤหัสนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีไอ้เจ้าแมวเป้านะครับ แมวเป้าก็อาจจะต่อกันเลยนะ โอเคมา เดี๋ยวผมจะเริ่มเปิดกาชากันเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ตั๋วนี้สามารถเติมได้นะช่วงอีเวนต์ตอนแรกๆอ่ะเราสามารถเติมสามร้อยเพชรนะครับผม เอ็กซ์ เจ็ด ก็สามารถเติมได้นะ เติมผ่าน True Money Wallet ตัวเองได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต skip เลยแล้วกันนะครับ ไม่ต้องลุ้นอะไรมากเพราะว่าผมอ่ะการันตีอยู่แล้วนะครับ เกมนี้มันการันตีอยู่แล้วไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับ คนไหนได้ก่อนการันตีก็ดีครับ คุณจะได้ไม่หมดทรัพยากรเยอะในการเปิดตัวละครถัดไปนั่นเอง ตัวอะไรต่อจากแมวเป้า
俺はスタスタの身。
มีใครรู้ไหมเออมีใครรู้ก็คอมเมนต์บอกไว้หน่อยแล้วกันผมก็ไม่รู้ <laughs> โอเค ตอนนี้สี่สิบแล้วนะครับ สี่สิบครั้งการันตี อ่า อ่ะชึบ จริงๆตอนเปิดแล้วตัวออกมันจะมีไอ้กรอบโปรไฟล์ขึ้นให้ใช่ไหม เออ โอเค โดนการันตีแน่เลยวะออกไหม ชึบ อืม การันตีครับ ไม่ต้องห่วงเลย เต็มเต็มเต็มสูบเลยว่ะ เออ ต้องไปนั่งปั้นตัวละครใหม่ละ นะครับ คือได้ตัวมาป่าเคก็ยังนอนคลังอยู่นะครับ ผมเอามารีวิวแล้วก็ปล่อยเลย <laughs> ไม่ได้ไอ้นี่อีกนะ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ได้ไปเล่นมันอีกนะครับ อันนี้ไม่ได้เปิด วี พี เอ็น อ่ะ ชอปเปอร์วิ่งทั้งวันเลย เออ แต่ว่าในโหมด training มันไม่ต้องใช้ไง ไม่ต้องใช้ในส่วนของ วี พี เอ็น นะครับผม อันนี้ลูฟี่มาแล้ว ถือว่าเป็นตัวละครที่คุ้มค่าโคตรๆตัวนี้ผมให้เจ๋งกว่าป่าเคนะครับ เป็นสายหมัดสีแดงนะครับสำหรับลูฟี่โอนิงาชิมะ ผมเกือบโดนการันตีนะ เออ ดูที่เปิดไปเท่าไหร่ เปิดไปเท่าไหร่ ตรงนี้ โดนไปแปดสิบสี่เลยนะ อ่า คนไหนที่อยากจะได้การ์ดนะครับ เปิดเลย สี่ร้อยห้าสิบ เอาเต็มที่ครับ คุณได้แน่นอนสำหรับการ์ดลูฟี่นะครับ ถามว่ามันดีกว่าการ์ดอื่นๆยังไง สำหรับผมนะ ผมคิดว่ามันก็เหมือนกันหมดนั่นแหละ เออ มันแค่ต่างกันแค่เรื่องของรูปภาพนะครับ มัน limited มากกว่ากัน เออ เท่าที่ผมทราบนะ เพราะว่า status เนี่ย มันจะให้ในส่วนของค่าพลังโจมตีเหมือนการ์ดปกติเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มรีวิวกันนะครับ มาดูที่เอฟเฟกต์หกดาวกันก่อนเนาะ สำหรับคลิปนี้แล้วก็คลิปถัดไปแล้วก็คลิปต่อๆไปนะครับ คุณผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงคีย์บอร์ดผมดังหน่อย เพราะว่ามันเป็นอ่า red switch นะครับ red หรือ blue ดูดิ อ๋อเป็น blue switch นะครับ มันก็เลย ดังนิดนึงนะครับ ทนเอาหน่อย ผมผมชอบ feeling แบบนี้ <laughs> แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่ชอบคอมเมนต์บอกได้นะ ผมพร้อมเปลี่ยนเป็น red switch นะครับ ให้มันเบาหูเนาะ โอเค นี่ฮะสำหรับเอฟเฟกต์หกดาวถือว่าสวย อืม ใช้ได้เลย เจ็ดเต็มสิบ นะครับผม ถือว่าโอเคนะ ผมชอบนะ อ่า เราไปดูในส่วนของ การรีวิวตัวละครกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ สำหรับลูฟี่โอนิงาชิมะนะครับ มันมี skill ที่ค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็ค่อนข้างสับสนนิดนึง แต่เดี๋ยวผมจะอธิบายให้เข้าใจได้ง่ายมากที่สุดนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ยังไม่มี skill แก้ตัวแดง แล้วก็แก้ในส่วนของอมตะนะ ยังไม่ได้ลงลึกให้ แต่ว่าจะอธิบายในส่วนของ skill แต่ละ skill ให้ก่อนนะครับผม มาดูที่การโจมตีปกติครับ โจมตีหนึ่งครั้ง สองครั้ง ครั้งที่สองได้ออกสองฮิตนะครับ แล้วก็เป็นการเปลี่ยนโหมดด้วยจากโหมดลูฟี่เกียร์สี่ Snake Man กลายเป็นโหมดลูฟี่เกียร์สี่บาวแมนนั่นเองนะครับผม อันเนี้ยเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันเปลี่ยนยังไงนะ โอเค เดี๋ยวผมจะตีสามครั้งก่อน หนึ่ง สอง สาม ครั้งที่สามเกิด knockback นะครับ แล้วก็ครั้งที่สี่เกิดการ stun นะครับผม เกิด knockback แล้วก็ stun ไหม อ๋อ ไม่มี stun อ๋อ มันต้องตัวทองก่อนนะครับ ถึงจะมี stun สำหรับการโจมตีครั้งที่สามและสี่นั่นเองนะครับ มีทั้งหมดสี่ pattern หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า มีแค่นี้นะครับ โจมตีปกติได้เรื่อยๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอรีสักครู่หนึ่ง มาดูซิ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้เท่าไหร่ สองหมื่นห้าพัน ไหม เออ limit อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน นะ เอ้ย เอาเรื่องอยู่นะครับผม ทีนี้เรามาดูที่ movement ของตัวละครกันบ้างครับ ว่ามันเร็วไหม ตีหนึ่งครั้ง ตีสองครั้ง ตีสามครั้ง โอ้ เร็วนะ อึ๊บ อู้ เร็วอยู่นะ ถือว่าเร็ว แต่ว่าครั้งที่สี่ไม่ค่อยไวเท่าไหร่นะครับ สำหรับ pro player น่าจะตีแค่สองครั้งนะครับ เพราะว่าสองครั้งเนี่ย มัน มันจะเปลี่ยนโหมดด้วยนะครับผม หรือตีทีละหนึ่งก็ได้ <laughs> ตีได้เหมือนกันนะ เอาจริงตีทีละหนึ่งก็ได้นะ เนี่ยดูนะ หนึ่ง สอง สาม knock back ก่อน แล้วก็ อ่ะ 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 ประมาณนี้ เออ ต่อไป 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 เฮ้ย ปักเข้าไป ปักเข้าไป เออ สองหมื่นหกพัน นะครับ <laughs> ลักษณะการเล่นการโจมตีปกติก็ลอง manage กันดูนะครับ คือว่าการโจมตีแบบ เนี่ย ตีแค่หนึ่งหรือสองครั้งอ่ะ มันทำให้เรามี movement ที่ค่อนข้างดีครับ เราสามารถหลบ partner ได้หลายจังหวะนะครับผม โห เสียงคีย์บอร์ดกูลั่นมาก <laughs> คนไหนรำคาญขออภัยนะครับ แต่ว่าเวลาคุณผู้ชมใช้มันฟินจริงนะครับผม โอเค ทีนี้เรามาดูที่ skill ที่หนึ่งนะครับผม skill ที่หนึ่งเวลาใช้งานก็จะโจมตีแบบนี้นะครับ นี่ฮะ ระยะก็ประมาณนี้ ดูนะ เออ ประมาณนี้ ถ้าโจมตีโดนศัตรูจะมี skill หนึ่งขั้นสองขึ้นมาให้ใช้งานครับ เมื่อใช้งานก็จะเป็นแบบนี้ อ่า มันเป็นการ combo แบบต่อเนื่องกันอะ เออ ต้อง ต้องตีให้โดน ถ้าตีไม่โดนมัน ก็ไม่โดน <laughs> เออ ประมาณนี้นะครับ มันจะพุ่งเข้าไปตี และถ้าเราใช้ skill โดนศัตรูบ่อยๆนะครับ เกจด้านบนของเราเนี่ยมันจะเต็ม มันก็จะค่อยๆเพิ่มนั่นแหละเวลาเราใช้อะทีนี้ถ้ามันเต็มเมื่อไหร่นะครับ เราสามารถใช้ในลักษณะนี้ได้ครับ ใช้ skill แบบกดค้าง skill หนึ่งกดค้างปั๊บเป็น Red Hawk แบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็การโจมตีครั้งที่สามของเราเนี่ยเกิดการ stun เห็นไหม สามกับสี่เกิด stun ครับ อืม แค่ตัวทองไว้เฉยๆก็ถือว่าตึงแล้วนะครับผม การ stun ช่วยอะไรครับ ช่วยให้แก้ตัวแดงได้ ช่วยแก้เคาน์เตอร์ได้นั่นเองครับผม ทีนี้ถ้าเราตัวทองอยู่นะ เราก็สามารถกด skill แบบค้างได้นะครับ อ่า เกจไม่เต็มก็กดได้นะครับ และ skill ของเรามันจะทำให้ศัตรูติด stun ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีเนาะ ทุก skill เลยนะติด stun หมดเลย ถ้าหากศัตรูมัน อ่า ไม่ใช่สิ ถ้าหากตัวเราเป็นตัวแดงอะ ศัตรูโดนหมดเลยครับ โดน stun หมดเลย ทีนี้มาดูที่ skill ที่สองครับ เอาเมื่อกี้ผมอธิบายแล้วใช่ไหม Red Hawk อ่ะ ก็คือว่าเวลาเราอ่ามีเกจนะครับ มีเกจหรือว่าตัวเราสีทองเนี่ยเรากดค้างมันจะเป็น Red Hawk เนาะ ถ้ามีเกจปกติได้ไหม ลองดูก่อนนะครับ แต่คิดว่าไม่น่าได้ครับ ชึบ ไม่ติด ต้องติดตัวทองก่อนนะครับ อ่า ติดตัวทองก่อน ติดตัวทอง อ่า เรียบร้อย ติดแล้ว ทีนี้ก็กด skill ค้างได้นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนโหมดก่อน ชึบ โอเค Red Hawk นี่หูเกือบสุด map อะเอาจริง สุด map เลยนี่หว่า <laughs> เออ แล้วก็ต่อ combo ได้นะครับ ต่อ combo ได้ต่อ skill ขั้นสองของเรามันจะไม่กินเกจนะ จะมีแค่ skill ขั้นหนึ่งนะครับ แบบกดค้างเท่านั้นที่กินเกจนะครับผม ทีนี้มาดูที่ skill สองครับ skill สองแบบปกติ ก็เป็นเท้าขวานยางยืดใช่ไหมเออ พุ่งเข้าไปเตะแบบนี้ เตะแบบนี้ โอเค ระยะไม่ได้กว้างมากครับ ไม่ได้ไกลมาก ก็นิดนึงอะประมาณเนี้ย เออ เนี่ยมันไม่กว้างเท่าไหร่นะ แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยระยะนี้โดนนะ เห็นไหม แต่ว่าถ้ามันเดินอ้อมซ้ายอ้อมขวาอาจจะไม่โดนนะครับผม ทีนี้ในลักษณะของการกดค้างของ skill สองครับ มันจะมีลักษณะที่เปลี่ยนไป อ่ะ อันนี้ skill หนึ่งขั้นสองใช่ไหมโอเค ตอนนี้เกจเต็มละ กดค้างครับ มันจะเป็นแบบนี้ ชึบ warp มาตอกส้นแบบนี้เลยนะครับผม นี่ฮะ warp มาตอกส้น ชึบ สุดระยะตัวแดงด้วย เป็น stun ให้ด้วยนะครับ ไอ้ skill หนึ่งก็เป็นตัวแดงนะ Red Hawk อ่ะ ไม่ใช่ว่าไม่เป็น ดูนะ เนี่ยตัวแดงนิดนึง อ่ะทีนี้ Red Hawk นะ ชึบเนี่ยเป็นตัวแดงแล้วก็พุ่งเข้าไปนะครับผมต่อมาก็ skill หนึ่งขั้นสองครับ โอเคแป๊บหนึ่งเปลี่ยนโหมดก่อนชึบชึบ skill หนึ่งขั้นสองอ้าวไปไหนแล้วโอเคไม่เป็นไรเอาใหม่ได้ครับ นี่ฮะ มันเป็นการพุ่งเข้าไปเตะนะครับเป็นจระเข้ถีบหางนะครับผม ประมาณนี้นี่ฮะถีบเข้าไปถ้าเป็นตัวทองอยู่ทุก skill เราจะมีการ stun นะครับผมโอเคต่อมาก็จะเป็นในส่วนของอ่า skill ในโหมดบราวแมนนะครับอันนี้โหมดบราวแมนนะ เนี่ยสังเกตรูป skill นะครับนี่ฮะ skill โหมดปกติอ่าโหมด Snake Man แล้วก็นี้ skill โหมดบราวแมนวิธีเปลี่ยนโหมดก็แค่โจมตีปกติครั้งที่สองนะครับอ่า skill หนึ่งครับเป็นแบบนี้ Aerial Punch กันนะครับผมประมาณนี้เลยถ้ากดค้างนะครับตัวทองอยู่กดค้างได้นะกดค้างปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้ฮะเออค่อนข้างว้าวครับระยะบอกเลยว่าแรงจริงนะครับอันนี้ skill หนึ่งขั้นสองครับ เออประมาณนี้ ต่อ combo กันได้นะชึบ โอ้ยไม่ถึงเอาใหม่เอาใหม่ระยะกลาง map อึ๊บ แล้วก็ต่อ combo อ่าประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ต่อมาเป็น skill สองครับเตะกวาดเท้าไปหนึ่งทีเออนี่ฮะเตะกวาดเท้าไป ประมาณนี้ครับทีนี้กดค้างได้ครับถ้ามีเกจ นี่ฮะถ้ากดค้างมันจะเป็นแบบนี้ระยะบอกเลยว่าสุด map นะครับผม ดู นู่นตีนไปโผล่อยู่นู่นนะครับและต่อ combo ได้นะครับผมบอกเลยว่าต่อ combo ได้ skill สองขั้นสองนะครับคุณผู้ชมมาดูนี่ เวลาใช้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมอันนี้ไม่โดนนะ ที่ผมบอกว่าต่อ combo ได้ก็คือ skill หนึ่งนะครับ skill หนึ่งมันต่อได้ skill หนึ่งมันไกลมากนะครับอ่ะมาดูการต่อ combo นะ skill สองตรงนี้ชึบ เคกโดนปุ๊บ skill หนึ่งต่อฮะ นี่บอกเลยแล้วก็ skill หนีต่อเลยหนึ่งขั้นสองครับโอ้โหตัวโคตรเกรียนนะครับตัวมันเกรียนจริง skill มันแบบ เหมือนจะ โอ พี แบบสุดๆนะครับผม ที่อยู่ระยะกลางก็ใช้ skill สองขั้นสองได้เลยนะครับค่อนข้างน่ากลัวมากอันนี้ก็คือ skill ปกตินะครับผม skill หนึ่ง skill สองแบบกดค้างแล้วก็ไม่กดค้างนะครับอันนี้คือช่วงแรกนะครับยังเป็นช่วงแรกอยู่เนาะทีนี้เกจด้านบนก็อธิบายไปแล้วนะครับถ้าหากมันเต็มเราจะเป็นตัวทองเราจะสามารถใช้ skill ในรูปแบบกดค้างได้นะครับ skill หนึ่ง skill สองกดค้างได้เนาะต่อมาก็จะเป็นเกจด้านล่างครับ เกจด้านล่างก็คือให้เราใช้ skill บ่อยๆนะครับไม่ต้องโดนก็ได้ใช้ skill บ่อยๆนะครับย้ำว่าบ่อยๆ อ่าเดี๋ยวขอใช้ก่อนขออนุญาตใช้สักครู่หนึ่งนะ เกจเต็มเมื่อไหร่นะครับเราจะแปลงร่างได้ โอเค อ่ะเต็มละทีนี้มาดูในร่าง Snake Man ก่อนครับ สำหรับคนไหนที่อยากแปลงร่างนะครับแค่กด skill หนึ่ง skill สอง skill หนึ่งขั้นหนึ่ง skill สองขั้นสองนะครับหรือว่าจะเป็นแบบกดค้างก็ได้หรือว่าจะเป็น skill แบบอ่าแบบแบบนี้ก็ได้เลยขั้นสองอ่ะโอ้กดไม่โดนมาให้โดนก่อนชึบกดงี้ ได้เหมือนกัน แต่ว่าหลังจากที่คุณกดแล้วนะครับ คุณแค่กดโจมตีปกติค้าง ย้ำว่าจะต้องใช้ skill ก่อนครับ skill ไหนก็ได้ สี่ skill เนี่ย เออ เนี่ย เนี่ย เออ ตอนนี้รูปมันไม่ขึ้นนะ แต่ว่าต้องมีเกจตรงนี้ด้วยนะครับ เกจแปลงร่างนะครับผม ที่แรกเข้ามาใหม่ๆผมนึกว่าเกจนิกะปะโถเอ้ย สรุปคือเกจแปลงร่างเป็นเกียร์สี่นะครับผม เดี๋ยวใช้ก่อนนะ ชึบ อ่ะ ใช้ให้โดน ไม่โดนก็ได้ เออ ไม่จำเป็นต้องโดนครับ ชึบ และกดโจมตีค้าง เราจะแปลงร่าง โจมตีค้างคือตัวนี้นะ เออ อ่ะ เดี๋ยวกดให้ดูอีกทีครับ กด skill ไหนก็ได้ skill นี้ก็ได้ แล้วกดโจมตีค้าง อ้าว ไม่ติด ทำไม เห็นไหม เออ กดเร็วๆนิดนึงนะครับ กด skill E ตรงนี้มันจะกลับร่างนะครับผม เดี๋ยวผมกดให้โดนศัตรูหน่อย โอเค ชึบ อ่ะ ต่อเนื่องกันครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือ Snake Man อย่างที่ผมบอกครับ อันเนี้ย skill set เนี่ย โหมดของ Snake Man นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอใช้ skill ก่อนนะ ชึบ แปลงร่างก่อน กดไม่ทัน มาละ มาดู skill ในร่าง Snake Man กันก่อนนะครับ การโจมตีปกติมา ตีหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง ไม่มีอะไรมากครับ ประมาณนี้ กดค้างได้ไหม กดค้างไม่มีอะไรนะครับ ก็จะตีประมาณนี้ damage total อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน เลยเยอะมาก เอาจริงเยอะนะ อ่ะ ตีปกติอีกรอบครับ ตีเข้าไป ชึบชึบตึ๊บตึ๊บตึ๊บชึบชึบ โอ้โห เอาจริงมันถือว่าค่อนข้างน่ากลัวนะครับ ทีนี้ไอเกจแปลงร่างตรงเนี้ย เวลาเราใช้ skill นะครับ มันจะลดนะ อันนี้ skill หนึ่งครับ อ่า ประมาณนี้นะ อันนี้คือ skill หนึ่ง เดี๋ยวผมกดเป็น อ่า skill reset ไว้นะครับ มันจะได้ไม่ลดเนาะ โอเค อันนี้กดค้างไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ skill สองครับ เป็น Just Crawling เอา Black Mamba ก่อนปะ ไม่แน่ใจ เออ มันจะประมาณว่าตีแล้วเรื่อยๆๆๆแล้วก็เด้งมาหาเราแบบนี้ฮะ เราก็ combo ด้วยการโจมตีปกติต่อได้นะครับผม skill สองเนาะ อ่ะ ประมาณนี้ ชึบ อ่า แล้วก็ skill หนึ่งประมาณนี้ ทีนี้ skill หนึ่งขั้นสองมันจะเป็นการพุ่งครับ เราสามารถกดค้างได้ครับ แต่ว่าสังเกตตอนพุ่งนะ มันพุ่งไกลมาก เออ คล้ายๆ skill ไอ้แมวเป้าตัวใหม่อ่ะ นั่นแหละ เออ หรือว่าจะต้องบอกว่าไอ้แมวเป้าตัวใหม่จะมี skill คล้ายๆประมาณนี้ <laughs> ทีนี้เราสามารถกดค้างได้ครับ กดค้างจะเป็นตัวแดงแบบนี้เลย มันไม่ใช่ตัวแดงเนี่ย มันพุ่งเป็นสีแดงครับ และระหว่างนี้ครับ skill หนึ่งกับ skill สองจะมีลักษณะที่เปลี่ยนไปนะครับ แล้วกดขึ้นแบบนี้ปุ๊บ แล้วก็กด skill หนึ่งจะกลายเป็น Black Mamba แบบนี้เลยครับ ชึบ แล้วก็ Black Mamba ประมาณนี้ เป็นตัวแดงไหม เป็นตัวแดงนะครับ เป็นใช่ไหม เป็นปะ มองไม่ค่อยออกอะแต่ว่าระยะมันสุด map ครับ ศัตรูอยู่ไหน ไปนู่นเลย นี่แหละความโกงของมัน สำหรับคนไหนที่อยู่ rank Gold rank Plat นะครับ ต้องแบนตัวนี้เท่านั้น อย่าว่าแต่ rank Gold rank Plat เลย rank สูงๆก็ต้องแบน <laughs> ตัวมันน่ารำคาญ ดูดิ โอ้โห มือเลื้อยเป็นงูเลยอ่ะ อ่า อันนี้ก็คือ skill หนึ่งตอนที่เสริมพลังฮีโร่สีแดงนะครับ ส่วน skill สองนะครับทำได้เหมือนกัน มันจะกลายเป็น Jet Cowling แบบนี้ อ่า อันนี้คือทั่ว map มันจะมีแบบฮาคิสังเกตขึ้นมาด้วยสังเกตดูนะ ชึบ แล้วก็จะตีแบบนี้เลยมันจะตีแบบติดตามศัตรูอะ หลบค่อนข้างยากนะครับไอ้ skill แรกก็ถือว่าค่อนข้างยากแล้วนะเจอแบบนี้เข้าไปแม่งยากกว่าเดิมอีก <laughs> โอเคนะครับแล้วก็ skill ultimate ครับเมื่อกดใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า คือทั่ว map ไหมลองดูนะอยู่ไกลๆโดนปะจึ๊บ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 โป๊เข้าไปโอ้โหโดนวะ <laughs> อุ้ยมันค่อนข้างโกงนะผมมองว่าค่อนข้างโกงเลยอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโกงนะร่างนี้เดี๋ยวไปดูอีกร่างหนึ่งนะครับผมเรามาดูในส่วนของร่างบาวแมนครับตีสองครั้งเปลี่ยนโหมดเนาะแล้วก็ skill ไป กดโจมตีค้างเอากดไม่ติดเอาใหม่ฮะ โอ้เกรดไม่พอขออภัย <laughs> ก็ว่าอยู่ทำไมกดไม่ติดโอเคเกรดพอละชึบกดโจมตีค้างแปลงร่างเป็นบาวแมนครับ มาดูการโจมตีปกติในร่างบาวแมนก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สามประมาณนี้ชึบกดค้างได้ไหมกดค้างไม่ได้นะ โจมตีปกติเป็นประมาณนี้ อุ้ย damage total สามหมื่นเลยเหรอ แรงเกินปะขออีกรอบ แรงนะสามหมื่นคือแรงนะ ส่วนใหญ่อ่ะอ่าถ้าเป็นพวกรวม skill มันจะตกประมาณสี่หมื่นนะครับโอ้ยสามหมื่นหนึ่งเลยเหรอ ถ้านี่รวม ultimate ด้วยไม่ตกไปสี่หมื่นกว่าเลยเหรอถือว่าแรงเอาเรื่องอยู่นะครับผมถามว่าตัวมันเร็วไหมก็มันไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่แต่มันก็หลบได้นะผมว่ามันหลบได้ทีนี้ skill หนึ่งครับเมื่อกดใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ฮะต่อยตึมต่อยหน้าเฉยๆครับไม่มีอะไรแต่ว่าข้อดีคือกดค้างได้ครับ กดค้างชาร์จต่ำหน้าแบบนี้เลยปล่อยตอนไหนไปตอนนั้นอัพชาร์จนี้ปล่อยตึมชาร์จนี้ปล่อยตึมเออเลงนู่นไปนี่ เลงนี่ไปนู่นโอ้โหเลงไปทางไหนไปทางนั้นนะ <laughs> เลงดีๆนะครับผม ทีนี้มาดูที่ skill สองครับ กดค้างได้เหมือนกัน อ่านี้กดปกติอันนี้กดค้าง มือจะขึ้นเป็นสีทองนิดนึงครับ เป็นฮาคิเกาะ ขั้นสูงใช่ไหมโอเคทีนี้กด skill หนึ่งขั้นสองก็จะเป็นแบบนี้ลอยขึ้นด้านบนครับ อ่าลอยขึ้นแน่นอนว่าสามารถกดค้างได้ครับกดค้างก็จะเป็นลอยขึ้นสูงขึ้นและ skill หนึ่งกับ skill สองมีลักษณะที่เปลี่ยนไปครับมาดู skill หนึ่งนี่ฮะ คองกันครับติด stun ด้วยคุณอย่างแรง เก้าพัน เลยนะ <laughs> โอเคมาดูที่ skill สองครับ skill สองก็จะเป็นแบบนี้เลย ถือว่าก็ค่อนข้างดีมันเอาไว้ต่อ combo กันนะคองกันปุ๊บ แล้วก็ตีนิดนึงลอยขึ้นข้างบนแล้วก็ skill นี้ต่อ เออถือว่าได้อยู่นะครับแต่ว่า skill มันรัวผมไม่แนะนำให้กดเท่าไหร่ ถือว่าเอาเป็นคองกันอย่างเดียวก็พอนะฮะ เออ ตับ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 แล้วขึ้นใหม่ๆมันขึ้นได้เรื่อยๆนะคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าเกรดหมดมันมันกด skill ไม่ได้นะต้องต้องมีเกรดก่อนเดี๋ยวผมกด skill นิดนึงได้ไหมตีปกติได้ปะ ไม่ได้วะงั้นเอากดกลับร่างก่อนแล้วกันไปใช้ skill นะครับ ชึบ โอเค เดี๋ยวรอแปลงร่างสักครู่หนึ่งนะคุณผู้ชม ผมขอเก็บเกจก่อน กดรัวๆ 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 โอเค เหมือน skill ผมมัน bug หรือเปล่า ไม่แน่ใจว่า bug ไหม แต่ว่ามันพอผมใช้ skill หนึ่งแล้วกดแบบรัวๆ มันจะกลับมาร่างเอ่อ Snake Man นะครับ ชึบ เนี่ยเห็นไหม ผมกดรัวๆ มันกลับมาร่าง Snake Man เฉยเลย เออ โอเค ไม่เป็นไร แปลงร่างก่อนนะครับ มาดู ultimate นะครับผม ปึ๊บ ultimate ก็จะเป็นแบบนี้คองคันขั้นเทพนะครับ damage อยู่ที่ หมื่นห้าพัน เนาะ เออ ลองดูนะคุณผู้ชมกด skill นี้ปึ๊บ แล้วก็ ultimate ปึ๊บ ตีปกติ ปาบ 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 ขึ้นแมงบน skill นี้ โอ้ย มันติดวะ <laughs> แค่นี้ก็สี่หมื่นแล้วนะ เอาจริง เออ อุ้ยห้าหมื่นเหรอ ได้ห้าหมื่นจริงเหรอ เมื่อกี้ผมนึกว่ามันได้ห้าหมื่นนะ อ่ะลองดูดิ โอเค ultimate ครับ แล้วก็ตีปกติ ได้เท่าไหร่ ขอดูห้าหมื่นจริงเหรอ อ๋อ น่าจะสี่หมื่น สี่หมื่นหก โอ้ my god ครึ่งหลอดนะ เลือดมีแสนเดียวนะครับคุณผู้ชม ถือว่าค่อนข้างแรง เอาเรื่องเลยแหละ เออ อ่ะ ต่อไปเรามาดูที่ skill อ่า skill เสริมนะครับ อันนี้เป็น skill เสริม skill แรก โอเค ชึบ กดปุ๊บก็ ก็ประมาณนี้ ถามว่ามันได้อะไร มันเหมือนเคาน์เตอร์ปะ โอเค ดูสิ อ๋อ เป็นเคาน์เตอร์ แล้วก็ warp เข้าไปตีครับ หูได้เกจ อ่า พลังนะครับ สองเกจเลย เออ แล้วเหมือนถ้ากดติด reset cooldown ทันทีปะ โอ้ รีเหลือห้าวิ โอ้ แต่ว่ามันโดนโจมตีรัวๆไม่ได้นะครับ สังเกตเมื่อกี้นี้ ผมโดนโจมตีรัวๆนะ โอเคเนี่ย ว่าจะไปตีเขาโดนตีรัวๆเลย มันไม่แก้ อ่าเขาเรียกอะไร ไม่แก้อมตะนะครับผม มันก็เลยโดนตี แต่จริงๆ ถ้ามันเป็น skill อื่น ผมมองว่ามันน่าจะได้นะ อ่า ลองดู skill นี้ยึบเนี่ย แล้วก็ warp ไปตี ได้อยู่เห็นไหม เออ อ๋อ อันนี้การกลิ้ง เดี๋ยวเดี๋ยวผมสอน เดี๋ยวผมสอน เออ มันจะมีการกลิ้งด้วย การกลิ้งก็ได้เกจเหมือนกันนะครับ อันนี้ได้เกจครึ่งหนึ่งเนาะ แล้วก็ไปดู skill เสริมอีกหนึ่ง skill สิ อันนี้ อันนี้เหมือนจะเป็นตัวแดงนะครับผม อ๋อ เป็นเกจเพิ่ม เอ่อ skill นะครับ passive skill เต็มเลย โอ้ ถือว่าค่อนข้างดี เพราะว่าเวลาเพิ่มปุ๊บเราบึ้มแบบนี้ได้ <laughs> อันนี้เล่นง่ายนะครับผม ประมาณนี้ cooldown ยี่สิบห้าวิเนาะ โอเค เลือกเอาว่าจะเอาไหน เพราะว่าอันนี้มันเป็นตัวแดงด้วยนะ มันเป็นตัวแดงและข้างๆ stun ด้วย เออ ถือว่าโกง โกงเลยแหละ ส่วนอันนี้ก็เป็นลักษณะการเคาน์เตอร์ที่ค่อนข้างดีแต่มันไม่สุดครับ มันไม่สุดเพราะว่ามันไม่แก้ตัวแดง ไม่แก้อมตะใช่ไหมเออ นั่นแหละ มันไม่แก้ ถ้ามันแก้มันจะโหดกว่านี้ แต่ว่า cooldown มันเหลือ ห้า วิ มันก็ค่อนข้างดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ดีคนละแบบเนาะ อ่ะ โอเค ทีนี้มาดูในส่วนของที่ผมจะบอกก็คือว่าการกลิ้งนะครับ การกลิ้งตัวละครตัวนี้เหมือนจะทำได้อยู่ สอง แบบ แบบแรกก็คือใช้ skill หนึ่งให้ตรงจังหวะครับ จังหวะที่เราตีแบบนี้ อ่า ก็คือจังหวะที่เราตีสวนกับศัตรูแล้วเราแพ้นะครับผม โจมตีพร้อมกันแต่ว่าศัตรูออกก่อนอะไรเงี้ย เนี่ยเราจะกลิ้งนะครับ กลิ้งแล้วก็ได้เกจอ่า เกจโจมตีนะครับ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะ ผมรี skill ก่อน อันนี้คือผมจะใช้ skill หนึ่งนะ โอเค เอากลิ้งไม่ทัน <laughs> ยาว ถ้ากลิ้งไม่ทันนี่ยาวบอกเลย โอเค เหมือนจะได้แค่ skill หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมผมขอเปลี่ยนโหมด ขออนุญาตเปลี่ยนโหมดสักครู่ โอเค เปลี่ยนโหมดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า มา อ่า นี่ผมกลิ้งปึ๊บ เห็นไหม โอเค ปึ๊บปึ๊บ เปลี่ยนโหมดมา โอเค กลิ้ง อ่า กลิ้งประมาณนี้สำหรับ อ่า การกลิ้งนะครับผม มันกลิ้งได้ unlimited นะครับ ถ้า skill มี ผมเข้าใจว่าประมาณนี้นะ ทีนี้ในส่วนของการโจมตีปกตินะครับผม การโจมตีปกติเนี่ย ก็สามารถกลิ้งได้ เนี่ย กลิ้งได้เหมือนกัน และเหมือนจะกลิ้งได้แบบ unlimited เหมือนกัน โอ้ย อันนี้กดผิด <laughs> หรือมันกลิ้งได้สองครั้งวะ เออ ผมว่าสองครั้งก็ถือว่าโกงอะนะ เอ้า กดไม่ทันขออภัย โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ โอเค เอานี้กดไม่ติดละ สองครั้งเหรอ ได้สองครั้งปะ มีใครให้มากกว่าสองครั้งไหม อันนี้หนึ่ง โอเค อ่ะ โอเค ปึ๊บ โอ้ย กดไม่ติด เอาใหม่ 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 โอ้ย อันนี้โดนเลย ได้ไหมเนี่ย กดยากจัง โอเค หนึ่ง โอเค สอง โอเคสามอ่า ไม่ได้ <laughs> น่าจะได้สองครั้งปะ เออ ผมคิดว่าได้สองครั้งนะ ผมว่าผมเป๊ะแล้วนะ อ่ะ โอเค เฮ้ย ถ้าเป็น skill ได้ต่อวะ เออ ถ้า skill ได้อีกสองว่ะ คิดว่านะ อ่ะหนึ่ง อ่ะ โอ้ย กดไม่ค่อยติด ถือว่าเกรียนแล้ว โอ้ย อันนี้โดนเต็มๆก่อน โอเค อ่ะ กลิ้งมา โอเค อ่ะ กลิ้งมา อ่ะ โอ้ย อันนี้ไม่ติด เอาใหม่ เอาใหม่ ต้องรอ cooldown ป่ะ โอ้ย โดนดูดยาว เออ กดยากจัง แต่ว่าเอาจริงถือว่าโกงนะ สองครั้งนี้ก็ถือว่าโกงนะ มันต้องเป๊ะนิดหนึ่งครับ ผมได้สองครั้ง ถ้ามีใครได้มากกว่านี้ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ ultimate ร่างปกตินะครับ ก็คือร่างของ Snake Man กดตีโดนปุ๊บก็เข้า combo แบบนี้เลย ชุบชับชุบชับ damage อยู่ที่ หมื่นสองพัน นะครับ ถ้าหาก skill ไม่โดนนะครับ มันก็จะเตะวืด แบบซันจินะครับผม กดค้างได้ไหม กดค้างก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ ทีนี้ในร่างบราวแมนครับ ในโหมดบราวแมน เออ นี่ฮะ เป็นอาชูระโดสโคยแบบเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ เอ๊ะ ผมกลับร่างจริงด้วยอ่ะ ใช่ไหม ผมกลับจริงๆใช่ไหม ผมใช้ skill เสร็จมันกลับมาร่างนี้อ่ะ โอเคไหนดูสิ แล้วก็ตีปกติเหรออืมถ้าตีปกตินี่กลับแน่ๆนะครับแต่ว่าเมื่อกี้นะผมใช้ skill หนึ่งแล้วอ๋อนี่ไง ถ้ากด skill หนึ่งทีเดียวนะครับมันจะไม่เปลี่ยนแต่ถ้ากดสองทีมันจะเปลี่ยน เนี่ยเนี่ยกดรัวๆกดรัวๆมันจะเปลี่ยน อ่ะอ่ะประมาณนี้ ชุบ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  เออนี่ไงเปลี่ยนจริงด้วยนึกว่า bug ปะโถ อ๋อมันกดแบบนี้ได้กดเข้า combo รัวๆแบบนี้ได้เลยโอ้โหไม่ก็โกงเกิน <laughs> ถือว่าค่อนข้างโกงนะถ้าหากผมจะใช้ combo ultimate ได้ปะ โอเคหนึ่ง สองอ๋อ combo อ่ามันนับ cooldown ร่วมกันนะครับและสุดท้ายคุณผู้ชม ultimate cutscene ครับเมื่อกดใช้งานก็จะพุ่งโจมตีแบบนี้ครับ damage ที่ หมื่นเก้าพัน เออขึ้นเอฟเฟกต์แบบนี้เลยนะ ถามว่าสวยไหมโอเคอยู่ให้หกคะแนน <laughs> อ่าประมาณนี้ครับสำหรับ skill ของลูฟี่ โอนิงาชิมะนะครับผมโอนิงะหรือโอนิกะชิมะไม่รู้เหมือนกันออกเสียงประมาณนี้แหละคล้ายๆกับมังงะแล้วก็มังกะใช่ไหมเออมังกะคืออะไรวะมังงะใช่ไหมมังมังงะโอ้ยไม่รู้เออเอาประมาณนี้แล้วกันคิดซะว่ามันมันคืออ่าตัวตัวที่เราเข้าใจนั่นแหละนะครับผมต่อมาครับช่วงสุดท้ายของคลิปนี้นั่นก็คือ skill เสริมของลูฟี่นะครับผมมาดูกันนะ อ่าลูฟี่ลูฟี่อยู่ไหนเอ่ยเอาเหมือนจะเลยนะตาผมก็ไม่ค่อยดีช่วงนี้พักผ่อนน้อยน้อยนะครับสโลแกนช่องนี่เล่นเกมให้สนุกแล้วก็อย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอนะ <laughs> ตัวเองนี่นอนไม่เคยจะเพียงพอเลยอยู่ไหนอ่ะอ่าเจอแล้วนะครับผม โอเคมาดูกันนะครับ มีอยู่สาม stack ใช้อาชูราโดสโคยมาช่วยนะครับอุ้ยเร็วนะเร็วอยู่ ไหนดูดิ ถ้าโดนโจมตีแบบนี้อาชูราโดสโคยเออตายละอาชูราโดสโคยไม่ตีอ่าเขาเรียกอะไรอะ ไม่ไม่ตีติดอ่าตัว ตัวมาตะนะครับโดนโดนเต็มๆเลย ตีตีโอ้ยโดนช่วยได้ไหมอยู่ใกล้แบบนี้อาชูราโดสโคโอ้ยว้าว อาชูราโดสโคยอุ้ยช่วยได้อยู่ อยู่ใกล้ช่วยได้นะถือว่าไม่แย่มากครับ เออเนี่ยโดนตีอย่างเงี้ย ได้โอเคเอาเรื่องอยู่นะครับถือว่าแปดคะแนนเลยถ้ามีตีอมตะด้วยก็ไปเก้านะครับผมหมดแล้วนะครับผมสำหรับสาระดีๆเนาะคนไหนที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วอยากให้กำลังใจผมอยากสนับสนุนผมก็สามารถกดไลค์ให้ได้คนละหนึ่งไลค์นะครับสนับสนุนโดยการคอมเมนต์เนคอสหล่อมาก <laughs> และสำหรับคลิปนี้ผมเนคอสขอตัวลาไปก่อนเล่นเกมให้สนุกและอย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอเจอใหม่คลิปหน้าเอาตีว่าวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เจอใหม่คลิปหน้า bye bye ครับผม
俺は絶対に勝つ。ゴムゴムのヘッド。